วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูปัจจัยต่างๆนะครับที่จะส่งผลต่อ Bitcoin ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับรวมถึงมีในเรื่องของสาย โมเล็กๆแล้วกันนะฮะ เรียกได้ว่าวันที่ 5 เมื่อไหร่ มักจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะฮะวันนี้เราวันที่ 7 แล้วเนาะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหลังจากนี้เตรียมจะพัมแล้วหรือเปล่าวันนี้ต้องจ้องให้ดีนะครับอย่างเช่นกันนะก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนเลยเดี๋ยวผมขอพาไปดูที่ Fear and Greed Index กันก่อนนะครับตอนนี้อยู่ที่ 26 นะครับถือว่าตลาดกลัวกันอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูราคา Bitcoin ถ้าเทียบกับในช่วงที่ตลาดกลัวเลเวลประมาณสัก 10 20 หรือว่า 20 30 หรือว่าความกลัวราวๆแบบเนี้ยถ้าเราดูนะ 20 ถึง 30 Fear and Greed ก็คือเป็นจุดไข่ปลาสีส้มๆตามที่เราเห็นนะครับภาพนี้จะทำให้เราได้รู้เลยว่าอารมณ์ตลาดแบบนี้ จะอยู่ช่วงราคาประมาณเท่าไหร่ซึ่งโอเคแหละตอนนี้ก็อยู่ที่ 50,000 หน่อยๆอะไรแบบนี้นะแต่ถ้าเราดูนะครับส่วนใหญ่เวลาที่มันอยู่แบบนี้หรือว่าเวลาที่มันเป็นจุดไข่ปลาสีส้มแบบนี้มันมักจะเป็นจุดต่ำๆแล้วกันโอเคแหละมันอาจจะลงต่อได้นะแต่คือมันมีโอกาสที่จะเป็นหลุมเช่นเดียวกันนะครับนะถ้าเราดู ปกติแล้วเนี่ยตั้งแต่ในช่วงแบบ มกรา2023 แล้วนะเพื่อนๆที่มันไปขาขึ้นมาแบบเนี้ยรัวๆนะ รอบเนี้ยเพิ่งเป็นครั้งแรกนะครับในรอบเป็นปีๆที่คนเริ่มกลัวขนาดนี้โดยเฉพาะถ้าเราดูความกลัวระดับ Extreme Fear 10 ถึง 20 ตัวเลขนี้นะ 10 ถึง 20 นะครับถ้าเราดู เกิดขึ้นไปแล้วนะครับนะในช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็คือในช่วงวันที่ 5 สิงหานะครับนะประมาณสัก 5-6 สิงหาหรือว่าราวๆที่หรือว่าเราๆสัก ช่วงที่เป็นจุดที่ญี่ปุ่นมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับนะจนทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้ควรจะต้องขายสินทรัพย์ต่างๆแล้วก็เอาเงินไปใช้คืนที่ญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับนะก็ได้ส่งผลในตลาด crash หนักลงมา 49,000 นะครับซึ่งถ้าเราดูนะโอ้โห นานมากกว่ามันจะเกิด extreme fear แบบนี้นะครับ แบบนี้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 นะฮะแล้วถ้าเราดูก่อนที่มันจะขึ้นแรงๆมันมักจะเกิด extreme fear เสมอๆก่อนที่จะขึ้นแรงๆ extreme fear หนักๆเราค่อยพัมแรง extreme fear เราค่อยพัมแรง น่าคิดเหมือนกันนะครับนะว่าตอนนี้เริ่มมี extreme fear แต่ก็เผื่อใจเอาไว้นิดนึงนะเพื่อนๆนะเพราะว่า extreme fear เวลาที่มันจะขึ้นเนี่ยนะฮะบางทีมันอาจจะต้องแบบ ใช้ ความกลัวอีกสักพักหนึ่งนะครับนะมันคงที่จะไม่ใช่แค่แบบ กลัวแค่จุดหนึ่งหรือเปล่าถ้าเราดูตอนนี้มันกลัวแค่จุดเดียวถูกต้องไหม ถ้าเรามองว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นเหมือนกับรอบก่อนๆมันอาจจะกลัวหลายๆรอบหรือว่าหลายๆวันแล้วค่อยพัมหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง ถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปนะฮะซึ่งเราต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ย3สิ่งนะครับนะที่ มีโอกาสที่จะขับเคลื่อนราคาบิตคอยน์ได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับนะถ้าเราดูนะสิ่งแรกก็คือในเรื่องของตัว CPI นะครับที่จะมาในวันที่ 11 ที่จะถึงนี้หรือว่าวันพุธ 1 ทุ่มครึ่งนั่นแหละนะครับนะก็ดูว่าเป็นตัวเลข เงินเฟ้อนะครับนะที่จะออกมาก็คาดว่าน่าจะดีนั่นแหละนะถ้าตัวเลขมันต่ำกว่าที่คาดการณ์หรือว่าต่ำกว่า 2.9 ไปได้เนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับนะรวมถึงอีกหนึ่งตัวเลขก็คือ PPI นะครับนะหรือว่าตัวดัชนีราคาผู้ผลิตนั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นหน่วยนะครับที่เอาไว้วัดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงราคาของสินค้า โดยเฉลี่ยที่ผู้ผลิตได้รับในเวลาหนึ่งนะครับนะหรือว่าวัดในเรื่องของตัวราคาสินค้าต่างๆที่ผู้ผลิตนำมาผลิตนั่นเองนะครับนะก็อันนี้จะไม่ใช่เป็นผู้บริโภคเนาะอันนี้เป็นด้านของผู้ผลิตนะครับถือว่ามันก็มักจะไปตามๆกันอยู่แล้วนะถ้า CPI ไป PPI ก็ไปหรือว่า PPI ไป CPI ก็ไปตามๆกันอยู่แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็น2ตัวเลขและการที่เฟดจะเอาไปพิจารณานะครับซึ่งถ้าเราดูเนาะก็เฟดเนี่ยจะพิจารณาในช่วงวันที่18นะครับนะอันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ ต้องจับจ้องให้ดีนะครับนะ18 เดือนนี้นะครับนะก็ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับนะน่าจะลดดอกเบี้ย 0.25% แต่ถ้ามีอะไรเซอร์ไพรส์อาจจะลดไปที่ 0.5 แต่ก็ระวังนะพอลดเยอะๆบางทีตลาดอาจจะตกใจก็ได้นะครับพอตลาดตกใจเฮ้ยทำไมลดเยอะจังหรือว่าจะเกิด recession เดี๋ยวก็มี story แบบนี้มาอีกแหละนะก็ระวังกันด้วยนะครับนะลดเยอะบางทีอาจจะไม่ดีแต่ถ้าลด 0.25 ผมว่าน่าจะ safe ๆหน่อยแต่ก็ไม่รู้สินะครับนะเดี๋ยวพอลด 0.25 ตลาดก็มองว่าเฮ้ยมัน price in ไปแล้วนะฮะ dump อีกนะฮะโอเคช่วงนี้คือแบบเสียวสันหลังนะเพื่อนๆนะเสียวจะ dump เรื่องดีก็ยังเสียวจะ dump อยู่เพื่อนๆยังไม่เชื่อว่ามันจะไปหรือเปล่านะครับนะอันนี้ผมว่าคือขนาดผมยังพอมีแนวคิดแบบนี้ว่าเฮ้ยรู้ว่ามันจะไม่ไปหรือว่ามันจะแบบเรื่องดีกลายเป็นเรื่องไม่ดีหรือว่าตัวเลข CPI ตัวเลข PPI ออกมามันอาจจะดีแต่มันอาจจะลงต่อก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ funding rate กันบ้างนะครับในชาร์ต1อาทิตย์นะครับจะสังเกตได้เลยว่าโอ้โหเป็นครั้งแรกในรอบแบบนานมากครับเพื่อนๆตั้งแต่ในช่วง September 2023 คือในรอบปีเลยแหละนะที่ funding rate ติดลบในครั้งนี้นะครับถ้าเราดูเห็นปะเห็นแดงๆเล็กๆตรงนี้ไหมเป็นสัปดาห์หรือว่าในช่วงแบบเดือนที่แล้วนั่นแหละนะครับนะที่มีการแดงลงมานะครับนะก็ได้ส่งผลให้คนเนี่ยโอ้โหกลัวมากๆนะครับนะในตอนที่ราคา dump ลงมาหรือว่าตอนที่ราคาลงไป 49,000 นั่นแหละนะครับนะถือว่าทำให้ตลาดมีโมเมนตัมที่ไม่ดีเลยนะครับซึ่งถ้าเราดูมันก็เคยเกิดแบบนี้เหมือนกัน เวลาที่ funding rate ติดลบ funding rate ติดลบ ถ้ามันเป็นขาขึ้นมันก็คือเป็นการย่อจนแบบ เตรียมจะขึ้นต่อในกรณีที่เรามองว่ามันเป็นขาขึ้นนะถ้าเราดูเวลาที่มันเป็นขาขึ้นเนาะเวลาที่ funding rate ติดลบก็คือเป็นแบบจุดหลุมทั้งนั้นนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ ต้องคิดเหมือนกันนะครับนะว่า funding rate ติดลบตอนนี้เรายังอยู่ในช่วง bull market หรือเปล่าถ้ามันอยู่ในช่วง bull market แสดงว่าการที่ funding rate ติดลบตรงนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ดีหรือไม่อันนี้ต้องจ้องให้ดีนะครับแต่ถ้า funding rate ติดลบแล้วเราเป็นช่วงขาลงพอดีนะฮะก็เรียกได้ว่าลงไปเรื่อยๆติดลบไปเรื่อยๆนะครับนะแต่ถ้าอย่างที่บอกนะครับนะถ้าเป็นขาขึ้น funding rate ติดลบ หลุมหรือเปล่า เป็นเพื่อนมองกันยังไงก็ลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้นะครับทีนี้จะไปดูข้อมูลจากทางคุณแดนคริปโตนะครับอันนี้เป็นแบบอาจจะไม่ได้มีสาระเท่าไหร่นะครับนะก็มีแหละนะครับแต่หมายถึงว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ซะทีเดียวนะครับในเรื่องของวันที่5ในแต่ละเดือนมักจะเป็นจุด pivot ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับนะหรือว่าวันที่5ไม่ขึ้นก็ลงถ้ามันลงปึ้ง พอวันที่5เดือนถัดมาก็คือพัมพอวันที่5เดือนถัดมาก็คือ พัมนะครับนะถ้าเราดู ลงมาก็พัมคือมันจะขึ้นสวนกับเทรนด์ก่อนนั้นนี้เสมอๆในวันที่5นะอันนี้ก็ดูว่าเป็นอะไรที่แปลกๆดีนะครับเรียกได้ว่าถ้ามันลงมาอยู่ดีๆนะฮะ วันที่5ก็จะพัม ถ้ามันลงมาอยู่ดีๆวันที่5ก็จะพัม ถ้ามันลงมาอยู่ดีๆวันที่5จะพัมหรือเปล่านะครับถ้ามันเป็นแบบ2รอบก่อนอันนี้ ก็จะพัมหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันให้ดีนะครับแต่ยังไงแล้วอาจจะต้องรอดูในเรื่องของสถานการณ์ ETF ประกอบกันเอาไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะเพราะถ้าเราดูนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนี้ที่ผ่านมาเลยนะฮะ ETF นี่คือเทกระจุยกระจายเลยนะเพื่อนๆนะ BlackRock ก็ไม่ซื้อรายอื่นๆเทกันให้ยับเลยในตอนนี้นะครับนะเดี๋ยวต้องรอดูว่า Inflow ของ ETF จะกลับมาบวกเมื่อไหร่เพราะว่า ETF ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ drive ตลาดได้เลยถ้าเราดูเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว ETF มันมี Inflow สูงขึ้นราคาก็พัม ถ้า ETF Inflow ต่ำลงหรือว่าเทรนด์เป็นขาลงเนี่ยโอ้โหยังไงก็ยับนะครับเพื่อนๆเราลุ้นให้ดีแล้วกันนะครับเพราะว่าเม็ดเงินที่ขับเคลื่อนตลาดได้คงจะเป็นรายใหญ่นั่นแหละนะครับที่เดี๋ยวเรามาอัปเดตตลาดในตอนนี้กันบ้างแล้วกันนะฮะว่าในช่วงที่ราคา Bitcoin เนี่ยทรงๆแบบนี้นะครับนะมีเหรียญไหนที่ค่อนข้างแข็งบ้างแล้วกันนะครับถ้าเราดูโอเคแหละช่วงนี้ก็หนีไปไม่พ้นสุยนะเพื่อนๆนะสุยช่วงนี้แรงนะครับสุย dominant ขึ้น BTC dominant ขึ้น BNB dominant ขึ้น Solana dominant ลงนะ คืออ่อนกว่า3เหรียญนี้นะครับนะ แล้วก็ถ้าเราดู Ethereum นี่ลงหนักเลยเพื่อนๆนะก็ดูว่าช่วงนี้3เหรียญนี้กำลังมานะครับนะสุย BTC BNB จ้องให้ดีนะครับรวมถึงไม่ได้มีแต่แค่3เหรียญนี้นะผมว่ายังมีอีกหลายๆเหรียญโดยเฉพาะกลุ่ม NFT นะครับตอนนี้เริ่มมีอาการหรือเปล่าเห็น F ก็มีสัญญาณเขียว Action Zone มาแล้วนะที่ได้ให้ดูกราฟไปเมื่อวานนี้นะครับนะหรือว่าถ้าใครไม่ดูก็ลองเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปใน Discord กันก็ได้นะครับเพราะว่า F เนี่ยต้องยอมรับว่ามีสัญญาณเขียวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะได้แจ้งไปใน Discord หรือว่าแจ้งไปในแท็บ Community แล้วนั่นแหละหากใครสนใจเข้าไปดูก็กดปุ่มจอยในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้สามารถที่จะ support ช่อง Crypto Dog กันก็ได้นะครับนะเพียง เดือนละ80 บาทเท่านั้นขอบคุณจากใจนะครับนะสำหรับการสนับสนุนของเพื่อนๆนะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับตอนนี้ก็ในเรื่องของ volume ในการเทรด NFT เนี่ยมันเริ่มมีอาการเหมือนกันนะถ้าเราดูเนาะจะสังเกตได้เลยนะฮะว่าในช่วง 30 วันที่ผ่านมานะครับ NFT เอาแบบตัวเต็ง NFT แล้วกันก็คือ CryptoPunk ถ้าเราดูนะ transaction เพิ่มขึ้นมา 100% นะ Buyer เพิ่มขึ้นมา 81% นะครับ Seller 74% ถือว่ามันเริ่มมี volume แล้วกันเอาแบบนั้นแล้วกันแต่ผมไม่รู้ราคามันจะขึ้นไปได้จริงหลังจากนี้หรือเปล่าเนาะแต่ถ้าเราดูนะครับตัวตึงของ NFT เนี่ยไม่ว่าจะเป็น CryptoPunk Bored Ape นะ เอามันไม่ขาเอามันเริ่มเขียวแล้วกันเอาแบบนั้นแล้วกันนะครับนะก็ ถือว่าน่าจับจ้องเหมือนกันว่า NFT จะมาได้หรือยังพวก NFT เนี่ยต้องยอมรับว่ามันแห้งไปจนแบบหนักมากๆแล้วนะครับคือลงจนเละเพื่อนๆถ้าเราดูBored Ape เนี่ยที่มันลงมาแบบเนี้ยอันนี้คือทำ all time low นะโอ้โห โปรเจกต์ใหญ่มากนะทำ all time low นะฮะแต่คือรอบนี้เพิ่งที่จะมีการยก low oversold และยก low นะครับนะถ้าเราดู overbought oversold ยก low แล้วก็มีสัญญาณเขียวมาแล้วนะครับก็ถือว่าน่าลุ้นเหมือนกันนะฮะก็ยังไง ศึกษากันให้ดีนะครับคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน อะไรอยู่แล้วนะครับก็ขอให้มันเป็น green candle แบบ รูปภาพรูปนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะโอเคก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับก็อย่าลืมเข้าไปรับส่วนลดค่าธรรมเนียมสำหรับ โอเคในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันก็ได้นะครับจะได้ประหยัดเงิน lifetime เลยนะจำกัดจำนวนนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวโอ้ยไปเจอกันในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ